ครับ วันนี้เฮาจะมาอู้อันเถิงกะโลงนะครับ <laughs> กะโลงล้านนาเนี่ยครับ หันก่อ อันคนส่วนใหญ่แล้วก็ฮู้จักแต่อันกะโลงสี่ห้องนะครับ อันเอกเจ็ดโทสี่ อะหยังหมู่นั้นนะครับ หันก่อ แต่อย่างว่านะครับ กะโลงสี่ห้องเนี่ยนะครับ แต่เวลาเฮาไปอือเนี่ย มันบ่เข้าห้องดนตรีอะ คือว่าอันนึ่งวรรคดนตรีเนี่ยนะฮะ นึ่งห้อง นึ่งบทของดนตรีเนี่ย กะโลงสี่นี่มันได้ แล้วเฮาไปกอย แล้วไปกอยนะ โอเคนะครับ จะได้อัน เนี่ย กะโลงสี่นี่นะครับ หันก่อ กะโลงสี่ห้องเนี่ยนะครับ หันก่อ กะโลงสี่ห้องบทเดียวเนี่ย สี่ห้องบทเดียวเนี่ยนะครับ หันก่อ สี่ห้องบทเดียวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยนะครับ หันก่อ อันเวลาอันเฮานับเป๋นห้องดนตรีแล้วนะครับ หันก่อ หนึ่ง บาทหนึ่ง บาทสอง บาทสามเนี่ยนะครับ หันก่อ บาทหนึ่ง บาทสอง บาทสามนี่มันเท่ากับนึ่งบทของดนตรีนะครับ หันก่อ มันเลยเศษ <laughs> ไอ้บาทตี้สี่นี่มันเลยเศษไปเลยนะครับ หันก่อ มันก็เลย เวลามันอือแล้วมันลงบ่ได้ครับ มันลง มันก็อย่างว่า มันลงสลัดสะเทศไป มันก็บ่งามอะ ดังนั้นนะครับ ในก๋านอือกะโลงอันตี้อันตังหลายแลนะ อือกะโลงส่งสก๋านส่งอะหยัง เปิ้นจะเอากะโลงสองนะครับ หันก่อ กะโลงสองแบบเจ้าเฮยนะครับ กะโลงสองนี่ก็มีอยู่แถมหลายแบบนะครับ หันก่อ กะโลงสองเนี่ย แต่ส่วนใหญ่แล้วเปิ้นจะเอาไอ้กะโลงสองอันเจ้าเฮยเนี่ยนำก่อนนะครับ นำประมาณสองบทสามบทนะครับ หันก่อ ไอ้กะโลงสองเนี่ย แล้วก็เอามากะโลงสี่นะครับ หันก่อ กะโลงสี่เนี่ยมันก็บางทีก็อันนี้มันเขียนบทเดียวนะครับ เขียนเพื่อเป๋นตั๋วอย่างบ่ได้นะครับ <laughs> เขียนเพื่อเป๋นตั๋วอย่าง บางทีเปิ้นก็อันเอากะโลงสี่เอื้อนไปนะ สองบทสามบท หันก่อ เสร็จแล้วก็สลับกะโลงสองนี่มาแถมก็ หันก่อ กะโลงสองเนี่ย สลับไปสลับมาเนี่ย แล้วก็อันส่วนใหญ่แล้วเปิ้นจะจบด้วยกะโลงสองนะครับ หันก่อ แต่วันนี้ผมจะเขียนเป๋นกะโลงสามขึ้นมานะ หันก่อเนี่ย กะโลงสามอะ เอากะโลงสามเข้ามาจบนะครับ ท่านก็ลองไปฟังนะครับ แล้วท่านก็ไปปรับปรุงนะครับ เวลาท่านจะอันเอาไปอือเนี่ย ท่านก็ไปเขียนแล้วก็เอาไปอือนะครับ เอาไปอือนะ ผมจะหื้อตั๋วอย่างอันอือนะ ตั๋วอย่างอือนะครับ <laughs> ท่านก็เอาไปอือ อันมันจะผิดแผกแบบกั๋นไปนิดๆ มันก็ได้นะครับ เวลามันจะผิดต๋อนเอื้อนนั่นแหละครับ เนี่ย เอื้อนนะ หันก่อ โอเคนะครับ อันส่วนมากทำนองมันก็คล้ายๆ กั๋นนะครับ หันก่อ แล้วมันจะเอื้อนนะ มันเอื้อนตรงนั้น หยุด <laughs> เอื้อนตรงนี้ แล้วมันจะผิดกั๋นตรงนั้น หันก่อ เสียงบางทีมันคนเฮามันบ่เหมือนกั๋นเนาะครับ ก็ อันนี้ผมจะอื้อเป๋นตั๋วอย่างหื้อมันได้นะครับ เป๋นตั๋วอย่างนะครับ หันก่อ เอาเลยนะครับ หันก่อ อันนี้ขึ้นโดยกะโลงสองก่อนนะครับ หันก่อ อันกะโลงค่าวจ๊อย ยังมีกวีบ่น้อย แหกเบ้าเขียนไปเจ้าเอ๋ย ฝึกหัดเขียนค่าวจ๊อยมาเมิน มีแต่ผิดตางเดินมากล้น โบราณแบบสรรเสริญ หายากเฮาเอ๋ย หมายมุ่งไปควานค้น แบบเบ้าเล่าลี สิกขาเน่อปี้น้องตังมวลหมู่เฮา จะไปตวยแบบเขาตี้แท้แท้บิดเบี้ยว เอาของโบราณอย่างเดียว มาสืบสานกั๋นเน่อ อันนี้ก็แค่เป๋นตั๋วอย่างนะครับ หันก่อ ขึ้นด้วยกะโลงสองบทเดียวนะครับ <laughs> แล้วกะโลงสี่บทเดียวนะครับ หันก่อ แล้วก็จบด้วยกะโลงสามนะครับ หันก่อ เออ ท่านจะจบด้วยกะโลงสองก็ได้นะครับ หันก่อ กะโลงสอง กะโลงสามก็จบได้นะครับ หันก่อ อันนี้ผมอันเอาทำมาเป๋นแบบอย่างมาเลย กะโลงสอง กะโลงสาม กะโลงสี่ อันตี้เปิ้นเอามาอื้อฮ่วมกั๋นนะครับ หันก่อ แล้วท่านก็ลองไปฝึกก่อยนะครับ แต่ง บางทีจะไปอัน <laughs> เขาเรียกว่าส่งสก๋านเนาะ หรืออันอวยพร หรืออะหยังสักอย่าง อะหยังเนี่ย ตี้เป๋น อะหยังสักอย่างเนี่ย เอาแต่งอันกะโลงสองสักสองบท สามบท อันนี้นะครับ หันก่อ กะโลงสองแบบเจ้าเอยอะ ตี้ผมอันเขียนไว้นะ ก็เขียนนะครับ มา แล้วกะโลงสี่ กะโลงสี่สักสองบท สามบท หันก่อ แล้วก็จะจบด้วยกะโลงสองก็ได้นะครับ หรืออันสลับกะโลงสองไป แล้วก็ไปกะโลงสี่ต่อนั่น แล้วก็ไปจบกะโลงสองหรือกะโลงสามก็แล้วแต่นะครับ หันก่อ อันนั้นก็ท่าน <laughs> แล้วแต่ท่านจะไปพลิกแพลงกั๋นเอาเองนะ หันก่อครับ ผมก็คงแนะนำท่านได้เต้าอี้นะครับ เรื่องอันกะโลงนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ